สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Yamilan Poomila รหัสนักศึกษา หก หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกลุ่มดาว โดยจะมีทั้งหมดสองกลุ่มดาวค่ะ ได้แก่ กลุ่มดาวหญิงสาวหรือกลุ่มดาวกัน และกลุ่มดาวคันชั่งหรือกลุ่มดาวตุลค่ะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มดาวแรกก่อนเลยนะคะ โดยเริ่มกันที่กลุ่มดาวหญิงสาวหรือกลุ่มดาวกันก่อนค่ะ กลุ่มดาวหญิงสาว ชื่อทางดาราศาสตร์คือเวอร์โก เป็นหนึ่งในสิบสองกลุ่มดาวจากราศี เป็นกลุ่มดาวราศีที่มีขนาดใหญ่และสำคัญทางดาราศาสตร์ อยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรฟ้า และเป็นที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นกลุ่มดาวที่เกี่ยวข้องกับเทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ กลุ่มดาวหญิงสาวหรือกลุ่มดาวกันนะคะ มีลักษณะเป็นรูปหญิงสาวพรหมจารี ซึ่งกลุ่มดาวหญิงสาวเป็นกลุ่มดาวที่ใหญ่เป็นอันดับสองบนท้องฟ้า มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ตารางองศา เป็นกลุ่มดาวที่ใหญ่เป็นอันดับสองของท้องฟ้า รองจากกลุ่มดาวงูไฮดรา ตำแหน่งของดาวหญิงสาวนะคะ อยู่ระหว่างกลุ่มดาวสิงโตและกลุ่มดาวคันชั่ง ช่วงเวลาที่มองเห็นได้ดีที่สุดคือช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ตำแหน่งของกลุ่มดาวหญิงสาวในท้องฟ้านะคะ ตามพิกัดศูนย์สูตรฟ้า Line Ascension อยู่ระหว่าง สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ถึง สิบห้า ชั่วโมง แปด นาที ตามระบบพิกัดท้องฟ้า Declination บวก สิบสี่ องศา ถึง Declination ลบ ยี่สิบสอง องศาค่ะ ดาวที่สำคัญในกลุ่มดาวหญิงสาวนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ดาวสไปกา เป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวหญิงสาว มีความสว่างประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปด เป็นดาวคู่ที่มีดาวฤกษ์สองดวงโคจรรอบกัน อยู่ห่างจากโลกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีแสง สอง ดาวปอริมา เป็นกลุ่มดาวคู่ที่มีวงโคจรใกล้กันมาก เป็นระบบดาวคู่ห่างกัน สามสิบแปด ปีแสง และ สาม ดาวเทตาเวอร์จินิส เป็นดาวยักษ์สีขาว มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และกลุ่มดาวหญิงสาวเป็นหนึ่งในบริเวณที่สำคัญที่สุดของท้องฟ้าสำหรับการศึกษากาแล็กซี่ เนื่องจากเป็นที่ตั้งของกระจุกกาแล็กซี่เวอร์โก ซึ่งเป็นกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ทางช้างเผือกมากที่สุด อยู่ห่างจากโลกประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านปีแสง ประกอบไปด้วย หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพัน กาแล็กซี่ เป็นศูนย์กลางของซูเปอร์คลัสเตอร์เวอร์โก ซึ่งเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ของกระจุกกาแล็กซี่ ที่รวมถึงกลุ่มท้องถิ่นที่มีทางช้างเผือก กาแล็กซีที่สำคัญในกระจุกเวอร์โกนะคะ หนึ่ง เมสซิเออร์ แปดสิบเจ็ด กาแล็กซีทรงรีขนาดใหญ่ มีหลุมดำมวลยิ่งยวด อยู่ห่างจากโลกประมาณ ห้าสิบสามจุดห้า ล้านปีแสง สอง เมสซิเออร์ สี่สิบเก้า กาแล็กซีทรงรีที่สว่างที่สุดในกระจุกเวอร์โก ซึ่งมีดาวฤกษ์หลายแสนล้านดวง อยู่ห่างจากโลกประมาณ ห้าสิบหก ล้านปีแสง สาม เมสซิเออร์ ห้าสิบแปด เป็นกาแล็กซีกังหันที่สว่างที่สุดในกระจุกเวอร์โก อยู่ห่างจากโลกประมาณ หกสิบสอง ล้านปีแสง สี่ เมสซิเออร์ ห้าสิบเก้า และเมสซิเออร์ หกสิบ ซึ่งเมสซิเออร์ ห้าสิบเก้า นะคะ เป็นกาแล็กซีที่มีขนาดกลางที่มีโครงสร้างคล้ายทรงรี และเมสซิเออร์ หกสิบ เป็นกาแล็กซีที่มีหลุมดำมวลยิ่งยวดขนาดใหญ่ และ ห้า เอ็น จี เอ็น สี่สี่สามแปด และ เอ็น จี เอ็น สี่สี่สามห้า The Eyes Galaxy เป็นคู่กาแล็กซีที่มีปฏิสัมพันธ์กัน โดยรับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงระหว่างกันค่ะ ส่วนซูเปอร์คลัสเตอร์เวอร์โกนะคะ เป็นซูเปอร์คลัสเตอร์กาแล็กซีที่ใหญ่ที่สุดใกล้กับเรา ครอบคลุมพื้นที่กว้างมากและรวมถึงกระจุกกาแล็กซีท้องถิ่น ที่มีทางช้างเผือกและแอนโดรเมดานะคะ และกาแล็กซีของเราอยู่ในกลุ่มท้องถิ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซูเปอร์คลัสเตอร์เวอร์โกค่ะ ตำนานของกลุ่มดาวหญิงสาวนะคะ ตำนานกรีกและโรมัน หนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุดที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มดาวหญิงสาว คือเรื่องราวของเทพีเดเมเทอร์และเพอร์เซโฟนี ซึ่งคือตำนานแห่งฤดูกาลค่ะ วันหนึ่ง ขณะที่เพอร์เซโฟนีกำลังเดินเล่นและเก็บดอกไม้ในทุ่งหญ้า เทพฮาเดส เจ้าแห่งยมโลกได้มองเห็นและหลงรักเธอในทันที ด้วยความปรารถนาจะได้เธอเป็นราชินีของตนนะคะ ฮาเดสจึงเปิดพื้นดินและลักพาตัวเพอร์เซโฟนีลงไปยังโลกใต้พิภพค่ะ เมื่อเดเมเทอร์รู้ว่าลูกสาวของเธอหายไป เธอเศร้าโศกและออกเดินทางค้นหาทั่วโลก เธอไม่ยอมให้ต้นไม้เติบโตหรือผลิดอกออกผลเลย โลกทั้งใบจึงกลายเป็นดินแดนที่แห้งแล้งและหนาวเหน็บ ไร้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ความทุกข์ของเธอทำให้เหล่าเทพเจ้าเป็นกังวล เพราะมนุษย์เริ่มอดอยากและล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะ ซูส มหาเทพแห่งโอลิมปัส เห็นเช่นนั้นจึงตัดสินใจเข้าไปไกล่เกลี่ย และขอให้ฮาเดสคืนเพอร์เซโฟนีให้เดเมเทอร์ อย่างไรก็ตามนะคะ ฮาเดสได้วางแผนเอาไว้แล้ว ก่อนที่เพอร์เซโฟนีจะจากยมโลก เขาให้เธอกินเมล็ดทับทิม ซึ่งเป็นผลไม้ที่ต้องห้ามของยมโลก ตามกฎของเทพเจ้าแล้ว หากใครกินอาหารจากยมโลก จะต้องกลับมาที่นี่เสมอ ในที่สุดก็มีข้อตกลงว่า เพอร์เซโฟนีจะต้องอยู่กับฮาเดสในยมโลกเป็นเวลาสามเดือนของปี และกลับมาอยู่กับเดเมเทอร์บนโลกในช่วงเวลาที่เหลือ เมื่อเพอร์เซโฟนีกลับมา โลกก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน พืชพันธุ์ก็จะเจริญงอกงาม แต่เมื่อต้องกลับไปอยู่กับฮาเดส ฤดูหนาวก็จะมาเยือนค่ะ เดเมเทอร์ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มดาวหญิงสาว เมื่อเธอสูญเสียลูกสาวไป เธอจึงถูกยกขึ้นไปบนท้องฟ้า เป็นกลุ่มดาวเพื่อเฝ้ามองโลกจากเบื้องบน ส่วนในตำนานเทพีเอสเตียนะคะ เทพีแห่งความยุติธรรม เทพีองค์นี้เป็นธิดาของเทพไททัน ทีมิส ซึ่งเป็นเทพแห่งกฎหมายและระเบียบ เทพีเอสเตีย เธอลงมาจากสวรรค์พร้อมน้องสาว มีชื่อว่าพูดิซิเตรีย ทั้งคู่ถือพรหมจรรย์ไม่ทานเนื้อสัตว์ แอสเตีย เป็นเทพธิดาแห่งความยุติธรรม ไม่เคยทำให้ผู้ใดหรือสัตว์โลกใดๆเลือดตกยางออก เธอปรารถนาที่จะทำให้โลกร่มเย็น ไม่เบียดเบียนกันและกัน แต่เหตุการณ์กลับตรงกันข้าม มนุษย์ฆ่าฟันกัน ขโมยของกันและกัน คนจนถูกกดขี่ข่มเหง เธอทนไม่ได้จึงหนีเข้าไปในป่า มีผู้คนจำนวนหนึ่งติดตามเธอ ส่วนเทพธิดาผู้เป็นน้องสาวนะคะ ทนไม่ไหวจึงขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ แอสเตียเชื่อว่าความยุติธรรมจะยังคงมีอยู่ในโลก แต่ในที่สุด เธอก็จำเป็นต้องหนีขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ เมื่อมีอาชญากรรมเพิ่มขึ้น ความยุติธรรมหายไปจากโลก เหลือแค่ความผิดหวังต่างๆ แอสเตียจึงขึ้นไปอยู่บนฟ้าในฐานะหญิงพรหมจารี ซึ่งเธอจะปรากฏให้เห็นในคนที่รักและใฝ่หาสันติภาพกับความยุติธรรมเท่านั้น เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ เธอจึงบดรวงข้าวและหว่านเมล็ดไปรอบท้องฟ้า กลายเป็นทางช้างเผือก ซึ่งมีแต่ความสวยงาม ร่มเย็นและสันติสุขค่ะ ซึ่งตำนานของกลุ่มดาวหญิงสาวนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ และความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นเดเมเทอร์ และเพอร์เซโฟนี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฤดูกาล หรือเทพีเอสเตีย ผู้เป็นตัวแทนของความยุติธรรม นอกจากนี้นะคะ กลุ่มดาวนี้ยังเกี่ยวข้องกับเทพีของอารยธรรมอื่นๆ เช่น อิชทาร์และไอซิส เรื่องราวของกลุ่มดาวหญิงสาวไม่เพียงแต่เป็นตำนานที่สะท้อนถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างฤดูกาล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของคุณค่าทางจริยธรรม เช่นความยุติธรรม ความบริสุทธิ์ และความเสียสละ ซึ่งยังคงถูกกล่าวถึงในแง่ของโหราศาสตร์และวัฒนธรรมต่างๆ จนถึงปัจจุบัน ต่อมานะคะจะเป็นการนำเสนอกลุ่มดาวที่สองค่ะ นั่นก็คือกลุ่มดาวคันชั่งหรือกลุ่มดาวตุลนะคะ ชื่อในภาษาละตินคือลิบาค่ะ เป็นหนึ่งใน สิบสอง กลุ่มดาวจากราศี มีสัญลักษณ์คือคันชั่ง มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด ตารางองศา ใหญ่เป็นอันดับที่ ยี่สิบเก้า Right Ascension อยู่ระหว่าง สิบห้า ชั่วโมง Declination ลบ สิบห้า องศา ซึ่งช่วงเวลาที่มองเห็นได้ดีที่สุดนะคะ คือช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ กลุ่มดาวคันชั่งนะคะ เป็นกลุ่มดาวเดียวที่เป็นสิ่งของ กลุ่มดาวเดียวในกลุ่มจักรราศี เป็นกลุ่มดาวซีกฟ้าด้านทิศใต้ อยู่ถัดจากหัวแมงป่องไปทางทิศตะวันตก ประกอบด้วยดาวฤกษ์แสงริบหรี่อย่างน้อย หก ดวง เรียงคล้ายว่าวปักเป้าหรือขนมเปียกปูน ซึ่งดวงอาทิตย์จะผ่านกลุ่มดาวคันชั่งระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มองเห็นได้ไม่ชัดเจนบนท้องฟ้าค่ะ เนื่องจากไม่มีดาวฤกษ์สว่าง ต้องใช้กลุ่มดาวแมงป่อง หรือว่ากลุ่มดาวรวงข้าวนะคะ ช่วยในการค้นหา ซึ่งสามารถเห็นกลุ่มดาวคันชั่งได้ตลอดทั้งคืนในเดือนพฤษภาคมค่ะ ดาวเด่นในกลุ่มดาวคันชั่งนะคะ ก็จะได้แก่ หนึ่ง ซูเบเนชชามาลี เป็นดาวที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวค่ะ ความสว่างปรากฏจะอยู่ที่บวก สองจุดหกหนึ่ง มีระยะห่างจากโลกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปีแสงค่ะ และมีลักษณะที่สำคัญนะคะ คือเป็นดาวยักษ์สีฟ้า สอง ซูเบเนลากราฟ ความสว่างปรากฏอยู่ที่บวก สามจุดเก้าหนึ่ง ระยะห่างจากโลกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปีแสง มีลักษณะที่สำคัญคือเป็นดาวยักษ์สีส้มค่ะ สาม ซูเบเนลเกนูบี เป็นระบบดาวคู่ ความสว่างปรากฏอยู่ที่บวก สองจุดเจ็ดห้า ระยะห่างจากโลกประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแสงค่ะ ลักษณะสำคัญนะคะ เป็นระบบดาวคู่ที่ประกอบด้วยดาวย่อยอย่างน้อย สอง ดวงค่ะ และ สี่ เบรเคียม ความสว่างปรากฏอยู่ที่บวก สามจุดสองเก้า ระยะห่างจากโลกประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ปีแสง ซึ่งมีลักษณะที่สำคัญนะคะ เป็นดาวยักษ์สีแดงค่ะ ซึ่งตำนานของกลุ่มดาวคันชั่งนะคะ ตามตำนานของเทพนิยายกรีกเล่าว่ากลุ่มดาวคันชั่งหรือกลุ่มดาวราศีตุลเนี่ย เป็นกลุ่มดาวที่เจ็ดในกลุ่มดาว สิบสอง ราศี สามารถสังเกตเห็นได้ง่ายค่ะ มีรูปคล้ายสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน อยู่ทางทิศตะวันตกของกลุ่มดาวแมงป่อง ชาวกรีกโบราณเคยเรียกดาวเหล่านี้ว่าเป็นก้ามของแมงป่องค่ะ เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนนะคะ ดวงอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ในกลุ่มดาวราศีตุลในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ณ จุด Autumnal Equinox ที่เวลากลางวันเท่ากับกลางคืนค่ะ กลุ่มดาวนี้จึงแทนความเสมอภาคหรือความเท่ากันบนท้องฟ้า กลุ่มดาวราศีตุลนะคะ เป็นกลุ่มดาวเดียวในจักรราศีที่จินตนาการรูปลักษณ์เป็นสิ่งของ